สวัสดีครับ กระผมนายภัทรวี พุ่มทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีครับ ปัจจุบันอาศัยอยู่ ณ บ้านเลขที่ สองห้าสอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีครับ บิดาชื่อนายคฑาวุธ พุ่มทอง มารดาชื่อนางมาลี พุ่มทองครับ ผลงานและเกียรติคุณ ด้านความประพฤติ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทส
และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นักเรียนทุนพระราชทาน
มูลนิธิสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ที่ได้รับทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราช
สยามมกุฎราชกุมาร รุ่นที่สิบสาม ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลนักเรียนโรงเรียนเอกชน ผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระดับชาติ โครงการน้อมรำลึกวันคล้ายวันพระราชสวรรคต รัชกาลที่ เก้า สาขาผู้สืบสานตามรอยพระยุคลบาท ด้านจิตอาสาและพัฒนาสังคม ครั้งที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการสรรหาเยาวชนคนดีสีสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุทัยธานี ได้รับรางวัลผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน ประเภทเด็กและเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสภาผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมไทย ได้รับรางวัลเพชรปัทมา สาขาอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมดีเด่น รางวัลรัตนบงกชครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสภาองค์กรสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมชายล้วน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมชายล้วน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ การประกวดทักษะวิชาการ กลุ่มโรงเรียนการกุศล ของวัดในพระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดมารยาทงามสืบสานวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ดำรงตำแหน่ง ประธานสมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จังหวัดอุทัยธานี ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากองร้อยนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการชมรมเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย กิจกรรมที่ได้เข้าร่วม เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญเดือนสาม สืบสานประเพณีวิถีชาวอุทัย จัดโดยจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี โดยได้เข้าร่วมในการเดินขบวนพาเหรด ทำการแสดงและกิจกรรมอื่นๆ เข้าร่วมกิจกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยได้ร่วมจัดซุ้มนิทรรศการทำการแสดง ร้องเพลงและกิจกรรมอื่นๆ และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยครับ